ทะลุ 40 ล้านทวีตแล้วจุดพลุฉลองความสำเร็จในโซเชียล X ของไบร์ท วชิรวิชญ์ค่ะ ต้องบอกว่าทะลุไปกว่า 40 ล้านทวีตค่ะ ในครั้งนี้เป็นความสำเร็จที่เกิดขึ้น ภายหลังจากสื่อต่างประเทศนะคะประกาศความปังของหนุ่มไบร์ท วชิรวิชญ์ในฐานะเป็น top influencer ของแบรนด์ดังนะคะหลังจากร่วมงานแฟชั่นที่อังกฤษค่ะ สร้างมูลค่าการตลาดมากมายมหาศาลกันเลยทีเดียว ซึ่งในครั้งนี้สื่อต่างประเทศรายงานถึงความสำเร็จผ่านทางโซเชียลค่ะ ได้บอกเอาไว้ว่าในปี 2023 ปีนี้เนี่ยเขามียอดทวิตสูงสุดในโซเชียล X กว่า 40 ล้าน แฮชแท็กและ mention มากถึง 22 ล้านครั้ง Congratulations หนุ่มไบร์ททางทีมงานเองต้องขอแสดงความยินดีกับความสำเร็จในครั้งนี้ด้วยค่ะ และแน่นอนนะคะกับล่าสุดอัปเดตความเคลื่อนไหวของเพจค่ายต้นสังกัดของหนุ่มไบร์ท วชิรวิชญ์ค่ะ โพสต์ภาพแฟชั่นชุด Men Thailand ซึ่งต้องบอกว่าได้เสียงตอบรับที่ดีจริงๆค่ะ จะเป็นอย่างไรมาติดตามรับชมกันค่ะ